สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่ช่องไร่เคลือบมงคลเกษตรผสมผสานนะครับ วันนี้ เราจะพาเพื่อนๆมาทำระบบน้ำครับ ทำระบบน้ำเป็นอีกระบบหนึ่งเนาะที่คิดว่าน่าจะ เป็นประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆสำหรับใครที่ กำลังวางวางแผนเรื่องของระบบน้ำนะครับ วันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำเป็น พี อี นะครับเพื่อนๆ พี อี เนี่ยผมก็จะฝัง ฝังลงไปใน ในดินเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นแถวนี้นะครับ นะครับ แถวนี้เลยนะครับ ผมจะเอา อ่า พี อี นะครับผมลง เนาะมีขั้นตอนยังไงบ้าง มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้มา มาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำระบบน้ำแบบนี้ข้อข้อดีของตัว พี อี เนี่ยนะครับ ก็คือเขาจะใช้ได้นาน ถ้าเราเอาลงเอาลงดินนะครับ ไม่โดนแดดโดนอะไรเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้นานเนาะ อ่านะครับ แล้วก็เป็นระบบที่ ที่สะดวกนะครับในการให้น้ำเนาะ อาจจะเป็นให้น้ำแบบไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แบบให้เรื่อยๆสม่ำเสมอต่อเนื่องอะไรเงี้ย เหมาะที่จะทำเป็นช่วงหน้าแล้งอ่ะนะครับ อ่านะครับ มาดูอุปกรณ์ก่อนเลย อันดับแรกก็คือเป็น พี อี นะครับ เป็น พี อี ที่ผมใช้เนี่ยเป็น อ่า สิบหก มิลนะครับ เพื่อนๆ สิบหก มิล เป็น ท่อ พี อี นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ นะครับ สิบหก มิล เนาะ อันดับแรกเลยนะครับ ท่อเมนนะครับ ที่ผมใช้ตรงนี้ก็จะเป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ เพื่อนๆ นิ้วครึ่ง ถ้าใครมีงบที่ที่เยอะนะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้เป็น อ่า พี อี เนี่ยสัก ยี่สิบ มิลนะครับ ท่อเมนเนี่ยก็ขอให้เป็นประมาณ สอง นิ้วนะครับ ของผมเนี่ยมันแค่นิ้วครึ่งเนาะ ก็จะได้เรื่องของปริมาณน้ำแล้วก็แรงดันอาจจะดีกว่าเดิมเนาะ อ่า นะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น อ่า เนี่ยครับ เป็นบอลวาล์วนะครับ บอลวาล์วที่ เราจะใช้ ต่อเข้าไปนะครับ กับ อ่า ท่อเลยนะครับ คือเราไม่ได้ใช้สามทาง ไม่ได้ต่อ อ่า ข้อตรงอะไรนะครับ เราจะเจาะ เราจะเจาะ เจาะอันนี้เลยนะครับผมเนี่ย เจาะใส่ท่อไปเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็จะต้องมีบอลวาล์วนะครับ ขนาด สิบหก มิลเนาะ เราใช้ พี อี สิบหก มิล ก็ต้องใช้บอลวาล์วขนาด สิบหก มิลนะครับ ต่อมาก็จะเป็น อ่าเป็นซีลยางนะครับซีลยางที่เราจะสวมเข้าไปในในท่อนะครับก่อนที่เราจะใช้บอลวาล์วเสียบเข้าไปนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นไซส์สิบหกมิลเหมือนกันนะครับสิบหกมิลเนาะ เนี่ยก็คือบอลวาล์วหนึ่งตัวก็ต้องใช้ไอ้ตัวซีลยางตัวเนี้ยหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว ยางอุดท่อนะครับ ปิดท่อในกรณีที่ เราไม่ใช้ตรงที่เราเจาะนะครับเจาะแล้วเนี่ยถ้า เราไม่ได้ใช้หรือว่าเจาะผิดเลยครับแล้วก็ใช้ยางตัวเนี้ย ปิดก็ได้ครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็ เอาไว้เป็นตัวสำรองนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ข้อต่อตรงนะครับเพื่อนๆเนี่ยข้อต่อตรงเวลาเราตัด พี อี แล้วมันไม่ถึงนะครับเราก็ใช้ตัวนี้เป็นข้อต่อตรงนะครับขนาดสิบหกมิลเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ตัวเจาะนะครับตัวเจาะ สาย พี อี นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น เจาะเป็นรูนะครับสำหรับไว้ใส่พวกหัวมินิสปริงเกอร์นะครับเนี่ยครับ แล้วก็จะจิ้มเข้าไปนะครับจิ้มเข้าไป ต่อมาก็จะเป็น หัวมินิสปริงเกอร์นะครับเพื่อนๆนี่นะครับหัวมินิสปริงเกอร์ เล็กๆอย่างนี้หรือว่าจะเป็นหัวน้ำหยดก็ได้ครับเพื่อนๆนี่ แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆจะใช้น้ำหยดหรือว่าเป็น มินิสปริงเกอร์นะครับ ถ้าเป็นหัวน้ำหยดนี่ก็จะประหยัดน้ำครับ แต่ให้น้ำในปริมาณที่น้อยนะครับให้ไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เนาะ อ่าของผมก็จะใช้เป็นหัวมินิสปริงเกอร์นะครับ สีส้มนี้นะครับ ก็ไปหาซื้อนะครับตาม ร้าน ขายอุปกรณ์การเกษตรทั่วไปนะครับหรือว่าจะสั่งทางออนไลน์ก็ได้ครับก็หาดูเอาเนาะ ร้านไหนที่ราคาถูกแล้วก็ดูความเชื่อถือความน่าเชื่อถือของร้านที่เราจะสั่งด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ เรื่องของอุปกรณ์ระบบน้ำเนาะแล้วก็จะมี สว่านแล้วก็เป็นโฮซอนะครับ ซึ่งเป็นดอกสว่านที่เอาไว้สำหรับเจาะเจาะรูท่อนะครับท่อ น้ำของเราเนี่ยนะครับขนาดสิบหกมิลเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะ ขึ้นภาพตัว หน้าตาของไอตัวสว่านโฮซอให้ดูนะครับเพื่อนๆนะผมไม่ได้เตรียมมาด้วยนะครับวันนี้ อ่านะครับก็คือตรงที่เราจะจะเสียบบอลวาล์วเนี่ยแล้วก็ทำการวางท่ออะไรให้เรียบร้อยหรือว่าจะ วัดขนาด เรียบร้อยก็เจาะมาจากบ้านก็ได้ครับเพื่อนๆนะ อันนี้ผมเจาะมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ต่อน้ำไว้แล้วเรียบร้อยผมก็จะทำการเอาสายยางเนี่ยเอาสาย พี อี นะครับผมลงดินไปเลยเนาะ อ่า อ่าครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะทำการเอาสายลงนะครับเราต้องเตรียมพื้นที่ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นอ่า ร่องแปลงนะครับผมที่เราจะเอาสาย พี อี ลงเนาะอ่านะครับ ก็มีบอลวาล์วแล้วเรียบร้อยนะครับต่อไว้เนาะแล้วก็ทำการขุดนะครับขุดให้เป็นร่องก่อนนะครับเพื่อนๆขุดให้เป็นร่องลึกพอประมาณก็พอครับไม่ต้องลึกมากเนาะเอาแค่เสมอกับ ผิวดินผิวหน้าดินก็พอนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็ทำการ ทำร่องไว้แล้วเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นฝรั่งนะครับเป็นฝรั่ง แตงโมครับพันธุ์แตงโมครับ นะครับเราก็ทำเป็นร่องอย่างนี้ไว้นะครับแล้วเราก็จะใช้สาย พี อี เนี่ยวางไปครับแล้วก็ใช้ดินกลบนะครับเราก็จะให้เขาโผล่โผล่ตรงที่ต้นไม้เนี่ยไว้เนาะ แล้วค่อยเจาะนะครับค่อยเจาะแล้วก็เจาะรูเสร็จแล้วก็ทำการเอาหัวมินิสปริงเกอร์ใส่เข้าไปครับเพื่อนๆ นะประมาณนี้นะครับ อ่าครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ทำการ ติดตั้งนะครับระบบน้ำ พี อี นะครับลง ใต้ดินเนาะเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการ เจาะรูแล้วก็ใส่หัวมินิสปริงเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับทดสอบน้ำนะครับนี่เป็น แรงดันจากน้ำ น้ำบาดาลนะครับ submerse นะครับ นี่ครับผมเห็นไหม แค่นี้เราก็ มีน้ำนะครับให้กับต้นส้มโอของเราในช่วง หน้าแล้งแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะทำการ คลุมฟางนะครับเพื่อที่จะรักษาความชื้นให้กับต้นไม้ของเรานะครับเพื่อนๆนี่ก็ เรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวพาเดินไปชมนะครับ นี่ครับก็เอา สาย พี อี นะครับลงดินเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นต้นฝรั่งนะครับหงจ้วนสือ เป็นที่เราปลูกใหม่นะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นสตอนะครับเพื่อนๆต้นสตอของเรา นะครับหัวมินิสปริงเกอร์ก็ ออกค่อนข้างโอเคเลยนะนะครับ ก็คือ อ่าเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความยาวของของแปลงเรานะครับถ้าจะให้เขาขึ้นน้ำขึ้นแบบนี้ขึ้นดีๆขึ้นสม่ำเสมออย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องไม่ยาวมากนะครับแล้วก็จำนวน อ่าจำนวนหัวมินิสปริงเกอร์เนี่ยก็จะต้อง ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับของผมมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ เนี่ยก็คือมีอยู่แค่หกหัวนะครับเพื่อนๆ หกหัว ความยาวก็อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเมตรได้ครับนี่ครับ ครึ่งนี้นะครับยี่สิบห้าเมตร นี่เราเอาลงดินเรียบร้อยนะครับมันก็จะง่ายนะครับ ก็คือหนึ่งแหละเราติดตั้งเข้าไปปุ๊บก็สามารถใช้ได้ยาวๆเลยครับเพื่อนๆเนาะแล้วก็จะทำงานง่ายก็คือเวลาเราตัดหญ้า ดาหญ้าอะไรอย่างนี้ครับก็คือเราจะไม่ไปโดนสาย พี อี เนาะแล้วก็คอยระวังเอาเฉพาะบริเวณอรอบโคนต้นต้นไม้ของเราแค่นั้นเองเนาะส่วนข้างๆก็ตัดหญ้าได้สบายเลยอ่านะครับ สะดวกนะครับเราแค่ทำแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็คือจบเลย แล้วก็ เก็บผลผลิตไปยาวๆครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำอีก อฝั่งนึงนะครับเพื่อนๆก็เหลือฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ผมก็ทำการเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมร่องที่จะลง พี อี ไว้แล้วนะครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็น่าจะยาวประมาณสักสามสิบห้าเมตร เนาะจำนวนหัวก็จะเยอะเยอะกว่านะครับ อ่านะครับเรื่องของความยาวแปลงนะครับสำคัญนะครับเพื่อนๆ ความยาวเนี่ยก็สำคัญมันมีผลต่อแรงดัน ของน้ำเนาะ อ่ายังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าระบบน้ำแบบ พี อี เนี่ยมันเหมาะกับกับสวนเราไหมเนาะ นี่ก็เป็นไอเดียในการการเกษตรนะครับในการวางระบบน้ำ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องไร่เคลือบมงคลของเรานะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในการทำการเกษตรแบบผสมผสานในไร่เคลือบมงคลของเรานะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ